สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีเล็กทรอนิกส์ อีซี่ นะครับ มื้อนี้สิพามาซ่อมรถเจ้าของครับ ไดชาร์จมีปัญหาครับลูกปืนไดชาร์จแตกมีเสียงดัง เสียงดังแรงเลยครับ เลยรู้สึกผิดปกติ คลำเบิ่งไดชาร์จนี่ฮ้อนครับอันตรายครับแต่มีเสียงดังแปลกๆอ่ะพยายามเช็คเบิ่งรถเจ้าของครับผม มื้อนี้สิซ่อมรถครับ อีเล็กทรอนิกส์ อีซี่ สิมาเป็นช่างยนต์มื้อหนึ่งครับขออนุญาตพี่ๆช่างยนต์ทุกท่านนะครับ เรามาซ่อมกันครับ รถเจ้าของครับ นะครับ ใส่เบิ่ง ครับ รถเจ้าของครับ มาเด่นแล้วครับ โอ้ยมืดครับมืด อากาศก็คือ เครื่องมีเสียงดัง เครื่องมีเสียงดังแห้งครับเครื่องมีเสียงดังแห้ง เหมือนกับแบบ เครื่องสิพังเลยครับ เอาไปหาร้าน บอกว่าสิถอดเครื่องเช็ค บ่แม่นเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นช่างใหญ่สิบอกให้ นี่ครับ ลูกปืนมอเล่ ไดชาร์จเสียครับ อย่าให้เขาวางเครื่องเลยครับพี่น้องเขาแจ้งมา 2-3 หมื่นอย่าไปเชื่อเขา ช่างใหญ่ มาเช็คเบิ่งแล้วนี่ครับใหม่ครับ ลูกปืนมอเล่ใหม่ครับ รถเจ้าของครับผม ช่างใหญ่ก็เลย ไปถามว่าลูกปืนมอเล่จักบาท ช่างบางร้านในอำเภอก็ขายอยู่ที่ 1,500 ครับ 1,500 1,600 ทั้งที่ลูกปืนตัวนี้เนี่ย600 450ครับ รุ่นนี้450ครับ เอามาขาย 1,500 1,600 อยู่อำเภอน้ำยืนนะครับเลย นะครับช่างใหญ่ไปเจอเองกับตาเลยครับ เสียใจครับผมสั่งลาซาด้าถือกลัวครับผู้มือนี่มาขายอะไรแบบนี้บ่ได้ขายให้ช่างใหญ่หรอกครับ สั่งลาซาด้าได้ครับพี่น้องนี่650 บาท บางเจ้าก็ขาย450 บาทด้วยครับเบิ่งดีๆในลาซาด้า ผู้ใดมีโค้ดส่วนลดก็ได้เปรียบครับ วิธีการถอดก็คือ ถอดม้วนมันเกะกะก่อนครับกรองอากาศ แล้วก็สายอยู่จุดนี้แล้วก็ นะครับฝั่งนี้ก็เป็น ID อุดไว้ครับ แล้วก็ขันไดออกมา แล้วก็เอาออกมาถอดข้างนอกครับ ตัวนี้บางคนอาจจะถอดบ่ได้เอาไปจ้างช่างไอ้ไดนาโม ถอด อาจสิเสีย100ครับเราก็ไปซื้อมาตอนใส่บ่ยากครับยากตอนถอดครับ ตอนใส่เขาขันเข้าพอ บ่ต้องแน่นแรงครับเดี๋ยวเครื่องเขาจะปั่นแน่นเข้าไปเรื่อยเองเขา นะครับผม มื้อนี้ช่างใหญ่มาพาซ่อมรถครับ แต่เบิ่งตอนเสร็จนะครับ โอเคแต่เบิ่งตอนเสร็จ ครับผม หลังจากที่เปลี่ยนออกแล้วครับ ช่างใหญ่บ่มีเครื่องมือถอดคือเขาครับก็เลย เสียสละกุญแจเบอร์19ตัวนี้มันมีหลายตัวครับ เชื่อมติดเลย เชื่อมติดหน้าแปลนเลยแล้วก็ ล็อกแกนแล้วก็หมุนออกเลยครับ ปกติเขาจะมีบูท แล้วก็เอาบล็อกลมยิงออกนะครับแต่ว่าช่างใหญ่บ่มี ตัวที่เปลี่ยนออกครับนี่ เสียครับ ลูกปืนวันเว ปืนวันเว เสีย เสียงดัง ฮ้อนมีการเสียดสีครับเกิดจากการเสียดสีกับตัวโค้งไดชาร์จครับอันตรายครับแบบนี้ เปลี่ยนออกเลย หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้ว ก็มาเช็คความเรียบร้อย ว่าลืม ประแจลืมหยังว่างไว้นี่บ่เอามาหาเช็คเบิ่ง นี่ครับตัวเปลี่ยนใหม่ ขันให้แน่น ใหม่กิ๊บครับผม รถนี่บ่ได้ล้างของเครื่องนู่นแล้วเดี๋ยวจะไปล้างของเครื่อง ขันเข้าเรียบร้อยครับใส่สายพานเรียบร้อย ลองสตาร์ท ลองสตาร์ทนะครับ นะครับ เงียบมีแต่เสียงเครื่อง ปกติมันจะดังกากากาตรงนี้ครับ ดังแรง เงียบมีแต่เสียงเครื่อง เดินเบาๆนิ่งๆเหมือนเดิมครับ เบาๆนิ่มๆเหมือนเดิม ครับผม เชฟโรเลต เชฟโคโลราโด 2014 ครับผม 7 ปีจะมีปัญหาครับ ประมาณ 6 ปีจะมีปัญหา ตัวตึงสายพานครับ ลูกรอกตึงสายพานมีปัญหาครับตัวนี้ครับ ครับ ก็เลยจะเป็นตัวตึงสายพาน ใช้นานไปสปริงมันจะล้าครับผมสปริงมันจะล้า มันจะอ่อน แล้วก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ขออนุญาตพี่ๆช่างยนต์นะครับบ่ได้เงินช่างใหญ่หรอกครับ บอกไปก่อน บ่ได้เงินช่างใหญ่หรอก แอร์นี่ก็ไม่ยากแอร์นี่รื้อซ่อมมาแล้ว รื้อล้างมาแล้ว ครับผม โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับผม ต่อไปจะไปลองรถครับ